ครับวันนี้จะมาสอน ริทึมเพลงมนต์เพลงคาราบาวนะครับ คือการสับคอร์ดแบบนี้ มันก็สามารถนำไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของการตีคอร์ด สามช่า ด้วยนะครับ มันเป็นการสับคอร์ดเนี่ยมันมีการอุดสายนะครับ เห็นไหม การอุดสายจะมีอยู่สองอย่างนะครับ เวลาตี อุดสายอย่างแรกคือการปล่อยสายตรงนี้ขึ้นมาด้านนี้นะครับ ขึ้นมา ปล่อยขึ้นมาอยู่แค่แตะแตะแตะเฉยๆอย่างเงี้ยแตะ เห็นไหม และมีอีกแบบนึงก็คือการใช้ฝ่ามือ ในการแตะนะครับ อย่างที่ผมจะไม่ขยับนะผมใช้ตรงนี้แตะ มันจะมีอยู่สองแบบเรา ส่วนตัวผมใช้ทั้งสองแบบ ร่วมกันเลยเพราะว่า ถ้าตรงนี้พลาด ตรงนี้ก็ยังมีการคุม ในการบล็อกสายไว้อยู่นะครับผมใช้สองแบบนะครับ วิธีการตีผมสอนแบบนี้ก่อนนะครับ วิธีการตีครับ พอเราตี ลงแล้วขึ้น ครั้งที่สามเราก็ แตะสายนิดเดียวเห็นไหม เวลาฝึกเฉพาะคอร์ดเดียวก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยฝึกแบบนี้ตลอดฝึกตรงนี้ให้ได้ก่อนนะค่อยไปเล่นคอร์ด อื่นนะครับ ผมจับคอร์ด A minor คอร์ดในนะครับคือการจับคอร์ดในเนี่ย นิ้วเราจะทาบทั้งหมด ทุกเส้นเพราะในการบล็อกสายเนี่ยมันจะบล็อกได้ 100% นะครับแต่เกิดเราไปจับที่คอร์ดนอกเนี่ยคอร์ดนอกมันจับแค่อยู่3เส้นนะครับ ส่วนเส้นหนึ่งสายเส้นหนึ่งมันเป็นสายเปล่าเส้น5กับ6มันเป็นสายเปล่านะครับเวลาบล็อกสายเราจะบล็อกด้วยการปล่อยมือตรงนี้ไม่ได้นะครับจะต้องใช้ตรงนี้ครับ ครับเห็นไหมครับฉะนั้น เราจะใช้คอร์ดนอกหรือคอร์ดในก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคอร์ดนอกต้องใช้ตรงนี้บล็อกใช้ฝ่ามือบล็อกนะครับ ผมสอนตรงนี้ต่อนะครับเราใช้ดีก็วิธีการดีดครับ ดีดแบบนี้ก่อนนะครับ ปล่อยสายนะครับ โอเค เราต้องฝึกตรงนี้ก่อนฝึกตรงนี้ก่อนนะครับฝึกถ้าเล่นคอร์ดในนะฝึกโดยการปล่อยสายตรงนี้ ทีนี้มาดูแบบที่สองนะครับ ตรงนี้ก็เวลาดีดพอดีดลงขึ้นครับลงกับขึ้นก่อน ครับ เราดีดครั้งที่สามดีดลงพร้อมกับ สาย ฝ่ามือเนี่ยบล็อกสายตรงนี้ไว้ ฝึกคอร์ดเดียวก่อนนะครับ แต่มันจะใช้ดูนะครับ ครับเล่น3โน้ตเล่น3จังหวะนี้ก่อนนะครับก็คือ ลงขึ้นแล้วก็สับ เราฝึกดูนะครับ พอเราฝึกได้แล้วเนี่ยมันจังหวะของสามช่าเนี่ยมันก็เอาไปใช้ในการหลุดสายตรงเนี้ย มันก็ไปใช้ได้กับหลายๆเพลงครับใช้ได้กับทุกเพลงเลยที่เป็นสามช่านะครับเอาไปใช้ได้นะครับ ลองฝึกดูแล้วกันลองฝึกดูนะครับช้าๆก่อนนะครับช้าๆก่อน